แพ้เวสต์แฮมคาบ้าน ศูนย์สอง พลาดโอกาสขึ้นมาเป็นจ่าฝูง วันนี้เราเห็นอะไรที่เป็นข้อผิดพลาดของอาร์เซนอลในเกมนี้กันบ้าง เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ รวมไปถึงบริษัท เอ ไอ Striker นะครับ กับแบรนด์ Be Quiet แบรนด์คุณภาพจากเยอรมนีที่เรานำเข้ามาขายกับทุกท่านนะครับ ใครอยากได้ซิงค์น้ำซิงค์ลมพัดลมระบายความร้อนคอมพิวเตอร์ เคสหรือว่า power supply ก็หาซื้อได้แล้วที่ร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ในวันที่ เจ็ด มกราคมนะครับ มีกิจกรรมพิเศษกับการไป Meet and Greet กับรุดกุลิตนะครับ ใครที่เป็น ลูกค้าของ Be Quiet นะครับ แล้วก็ซื้อสินค้า Be Quiet ที่มีวอยหรือว่าสัญลักษณ์ของ เอ ไอ Striker นะครับ คุณสามารถร่วมลุ้นรับบัตรเข้าชม แล้วก็รวมไปถึงของรางวัลอื่นอีกมากมายนะครับ เพียงแค่โพสต์รูปสินค้า Be Quiet ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ Hashtag คำว่า Be Quiet กุลิตก็สามารถที่จะลุ้นรับของรางวัลไม่ว่าจะเป็นบัตรเข้าชมเสื้อเรโทรที่มีลายเซ็นของรุดกุลิต แล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ยังไงติดตามเลยเพิ่มเติมที่ Facebook Be Quiet Thailand นะครับ มามาคุยกันนะครับกับเรื่องราวของ อาร์เซนอล ที่โอ้โหเกมนี้ต้องใช้คำว่าน่าผิดหวังแบบสุดๆนะครับในการเจอกับเวสต์แฮมโอกาสที่จะได้ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงหลังจากโดนลิเวอร์พูลแซงไปมีแล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเก็บ สาม คะแนนได้ในเกมนี้นะครับ ก็ไปดูการจัดทัพกันหน่อยนะครับ อาร์เซนอลในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่า ไม่มีกองกลางอย่างไคฮาแวร์ตติดโทษแบนไปนะครับ ทีมก็ให้เลโดทอสซาครับลงมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกร่วมกับมาร์ตินโอเดกาแทนที่ของไคฮาแวร์ตที่เหลือก็เป็นชุดเดิมชุดเก่งชุดใหญ่ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ประตูก็ทางด้านของดาวิดรายาแนวรับเป็นไว้กาเบรียลซาลิบา รวมไปถึงซินเชนโก ตรงกลางก็มีเดแคนไรท์โอเดกาทอสซาสามประสานในเกมรุกบุกโยซาก้า กาเบรียลเชซุส แล้วก็รวมไปถึงกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ยก็มีปัญหาในตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะครับ ก็ต้องใช้เอาจริงๆว่าคู่เซนเตอร์สำรอง เคิร์ซูมาไม่พร้อม รวมไปถึงผู้เล่นอย่าง นายเยฟอาเกิดก็ลงสนามไม่ได้นะครับจริงๆเซนเตอร์ที่ช่วงหลังลงเล่นบ่อยก็คือมาสโลปานอฟก็เล่นต่อเนื่องแต่ว่าก็เกมนี้จับคู่กับอันเจโลออกบอนนาก็ถือว่าแนวรับของเวสต์แฮมไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับ แต่ว่าในแผนเกมรุกพวกเขาก็พวกปาเกต้าพวกคูดุส พวกทางด้านของโบเว่นก็ลงกันครบนะครับ เกมเริ่มต้นขึ้นมาแน่นอนอาร์เซนอลก็ ถือว่าพยายามจะครองบอลบุกเข้าใส่นะครับแต่ว่า ความผิดพลาดในแผงเกมรับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยเสียประตูขึ้นนำตั้งแต่ สิบสาม นาทีแรกลูกนี้ก็เป็นประเด็นนะครับในจังหวะที่ผิดพลาดของอาร์เซนอลเองก่อน ซินเชนโก้ไปออกลูกกักๆนะครับกับแนวรับอย่างกาเบรียลและสุดท้ายซินเชนโก้ก็สกัดพลาดบอลมาเข้าทางจาร์ลอตโบเว่นที่ก้ำกึ่งว่าบอลมันจะออกไปหรือยังซึ่งก็แน่นอนละครับเมื่อในสนามไม่มีสัญญาณนกหวีดไม่มีธงของผู้ช่วยผู้ตัดสินว่าบอลออกไปแล้วเนี่ยพอมาดูภาพ วี เอ อาร์ ซึ่ง ก็อย่างที่รู้กันแหละครับ วี เอ อาร์ ของพรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่ ถ้าเป็นมุมที่เช็คในเรื่องของล้ำหน้าต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เคลียร์ กับบอลที่มันออกนอกเส้นไปหรือเปล่าอยู่แล้วยิ่งในจังหวะนี้โบเว่นเองเนี่ยก็มีเหลี่ยมบางเหลี่ยมที่บังฟุตบอลอยู่เล็กๆด้วยมันก็เลยทำให้ ภาพจาก วี เอ อาร์ เนี่ยมันไม่เคลียร์นะครับคำว่าไม่เคลียร์คือจะบอกว่าบอลออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันก็ยังยืนยันแบบนั้นไม่ได้จะบอกว่าบอลมันไม่ออกมันก็มันก็คำว่าใช้ว่าไม่ชัดเจนดีกว่าซึ่งก็แน่นอนแหละครับพอพยายาม replay ดูแล้วไม่ชัดเจนก็ต้องยึดกับการตัดสินที่อยู่ในสนามไปก็เป็นเขาเรียกว่าจะบอกว่าโชคร้ายของอาร์เซนอลก็คงพูดอย่างนั้นไม่ได้ผมใช้คำนั้นเพราะว่าบอลก็อาจจะออกไปแล้วก็ได้ถูกไหมแต่ผมใช้คำว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ ใครก็ตามที่เจอเหตุการณ์แบบนี้มันแคลงใจคือมันมันไม่เคลียร์คือแบบจะบอกว่าออกอ่ะถ้า ก็เป็นเรื่องที่ถ้ามันเห็นชัดเจนแล้วมันออกมันก็เข้าใจได้ว่าออกถูกไหมแต่นี่มันไม่ชัดอ่ะ มันก็เลยผมว่าแฟนอาร์เซนอลหรือว่าแฟนทีมไหนก็ตามที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ผมใช้ตลอดว่ามันก็มันไม่มีใครอยากเจอนะครับเหตุการณ์แบบนี้ยิ่งถ้าทำให้ทีมเสียประตูแล้วเป็นประตูสำคัญเป็นประตูที่ทำให้รูปเกมต่างๆมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันคืออะไรที่ มันมันมันไม่มีความสุขแน่นอนซึ่งก็แน่นอนละครับทุกอย่างมันก็ถูกโจมตีไปที่พรีเมียร์ลีกแหละคุณเป็นลีกที่ค่าลิขสิทธิ์แพงสุดในโลกอยู่แล้วทำไมไม่หาเทคโนโลยีที่มันไม่ใช่ไม่มีนะครับมันก็มีอยู่แล้วเทคโนโลยีที่สามารถที่จะเคลียร์ได้บอลออกหลังไปหรือยังรวมไปถึง Semi Automate Offside Technology ที่ อย่าว่าแต่พรีเมียร์ลีกเลยเอเชียนคัพที่เดี๋ยวจะเล่นในช่วงกลางเดือนมกราคมเนี่ยเขายังใช้เลยดังนั้นผมว่าโอ้โหนี่ ยิ่งมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆในเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมว่าพรีเมียร์ลีกอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับปีหน้าไงมันก็ต้องข้ามปีอยู่แล้วล่ะซีซั่นหน้าก็คงจะใช้เพราะว่า ถามว่ามันถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะรีบปรับมาใช้เลย มันก็มีความคือมันต้องมันต้องแบบคุยกันแล้วเห็นด้วยกันจริงๆมันถึงจะกลับมาใช้ถามผมมันก็ไม่ใช่ว่ากลับมาใช้ดิถึงเอามาใช้ได้เลยอ่ะมันมันมี มันสามารถทำได้ผมใช้คำนี้ ถ้ามันคุยกันรู้เรื่องแต่เพียงแต่ว่าผมก็เชื่อว่ามันไม่เกิดละครับก็คงจะต้องรอซีซั่นหน้าแหละเพราะว่าในเรื่องของสัญญงสัญญาต่างๆด้วยในการจะเอาเจ้าไหนมาดูแลรวมไปถึงการดำเนินการทุกอย่างมันต้องใช้เวลานั้นก็ก็คงต้องรอซีซั่นหน้านั้นก็ต้องคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอ่ะใครที่เสียประโยชน์อะไรแบบนั้นก็เขาคงเซ็งไปอ่ะว่ากันง่ายๆนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าแหมมันเกิดมันก็มันก็ดราม่าบ่อยๆเนาะสำหรับพรีเมียร์ลีกไอ้ลูกที่มันตัดสินยากๆแบบเนี้ยเออมันออกไปหรือยังอ่ะมอง replay บางมุมมันก็เอ้ย มุมนี้มันมันใช่ออกไปไหมหรือไอ้เหลี่ยมๆมันภาพมันก็ไม่ชัดอีกอะถูกไหมเพราะว่า ในมุมของการ replay ภาพอย่างเงี้ย ในกล้อง วี เอ อาร์ เขาก็สามารถขยับเป็นภาพทีละเฟรมทีละเฟรมได้อะมันก็โอ้โหพอพอมันขยับภาพทีละเฟรมด้วยความที่กล้องมันไม่ใช่กล้องที่ เรียกได้ว่า freeze ภาพแบบทุกอย่างมันคม มันก็จะเห็นแบบเงาเงาเห็นแบบเออมันก็อ่าอย่างที่บอกมันก็เลยกลายเป็นไม่ชัวร์ กลายเป็นจุดสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลเล่นยากในเกมนี้แต่โอเคแหละผมว่าไอไอไอการบอลที่ออกไม่ออกมันเป็นมันเป็นปลายเหตุแต่ต้นเหตุคือซินเชนโก้ผมว่า คือก็ก็มาไล่ดูหลายๆ ครั้งในฤดูกาลนี้ผมว่าซินเชนโก้เองก็ ก็จะบอกว่าเป็นเป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับฟอร์มที่ยอดเยี่ยมตลอดเวลาก็ก็ต้องใช้คำนี้นะครับยิ่งตอนนี้โทมิยาสึยังคงเจ็บอยู่ทิมเบอร์เองอาจจะกลับมาใกล้ที่จะได้ลงสนามละแต่ก็ ยัง ยังต้องใช้ แบ็กซ้ายอย่างซินเชนโก้คนเดียวไปก่อนในช่วงนี้แล้วยิ่งเขาฟอร์มไม่ได้มาตรฐานแบบที่ยอดเยี่ยมที่เคยทำได้มันก็เรียกว่ากลายเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งของอาร์เซนอลเลยก็ได้นะครับ ยิ่งไม่ใช่แค่นั้นนะครับอาร์เซนอลเกมรุกก็ ดูจะไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ในช่วงครึ่งเวลาแรกดูผู้เล่นของเวสต์แฮมเอง ก็ตามสไตล์ของพวกเขาอยู่แล้วนะครับบอลของเดวิดมอยส์แม้ว่าจะยังไม่เคยมาชนะทีมใหญ่หลายๆทีมได้เพราะอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในนั้นในถิ่นเนี่ยแต่พวกเขากำลังเล่นด้วยความมั่นใจเพราะเวสต์แฮมก่อนหน้านี้พวกเขาชนะเกมศูนย์มาติดต่อกันแล้วเนี่ย สองเกมก็คือชนะแต่ว่าเป็นการชนะในบ้านนะชนะวูฟชนะแมนยูเกมศูนย์มาสองเกมติด แล้วขนาดเปลี่ยนเซนเตอร์เนี่ยแต่ว่าอาจด้วยความที่ก็ต้องยอมรับว่าปีนี้สิ่งที่ทำให้เวสต์แฮมติดลมบนขึ้นมาได้ก็ประตูอย่างอเลโอล่าวันนี้ก็ ยังคงเหนียวแน่นยังคงยืนตำแหน่งได้ดี ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเองก็ยิงเบาด้วยหลายๆครั้งก็ทำให้จัดการอเลโอล่ายากแล้วก็แบ็กสองฝั่งก็ต้องยอมรับแหละว่าเออเล่นได้แข็งแกร่งคู่เซนเตอร์ตัวสำรองแม้ว่าไม่มีเคิร์สซูมาไม่มีอาร์เกิร์ตแต่ ก็ทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะผมว่าวันนี้ออกบอลน่าที่ก็ความจริงเกมให้เล่นมีไม่เยอะก็ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในขณะที่มาสโรปานทางด้านของมาสโรปานอฟก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าช่วงหลังก็ได้ลงเล่น ตัวจริงเมื่อตอนที่อาเกิร์ตเจ็บอยู่แล้วนะครับแถมครึ่งหลังมาทำประตูใส่ทีมเก่าอย่างอาร์เซนอลได้อีกก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมด แล้วพอมันได้ลูกสองในช่วงต้นครึ่งหลังผ่านมาประมาณสักสิบนาทีแล้วที่เกมของอาร์เซนอลกำลังกำลังเร่งกำลังหาโอกาสกำลังสร้างโอกาสแต่พอโดนลูกสองมันยากแล้วอะฟุตบอลยิ่งเวสต์แฮมอยู่ในความมั่นใจแบบนี้แล้วแล้วก็ต้องมาดูว่ามิติเกมรุกของอาร์เซนอลสิ่งที่ทำได้มัน ผมว่า ผมว่ามันก็แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเรามาคุยกันตลอดเวลาแหละเมื่ออาร์เซนอลไม่สามารถเก็บสามคะแนนกับทีมที่ลงไปรับกันลึกๆได้เนี่ยมันก็ย้อนกลับไปเรื่องเดิมว่าเฮ้ยคุณต้องการมิติในการเล่นเกมรุกที่มันมากกว่านี้ยิ่งวันนี้ไม่มีไคฮาแวร์ตปกติแล้วไคฮาแวร์ตอยู่เนี่ย อาร์เซนอลก็จะมีฟุตบอลที่เป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่เข้าไปอยู่ในกรอบเพื่อจะทำให้เกมรุกของทีมเนี่ยมันมันหลากหลายมากขึ้นวันนี้ผมเห็นผมอึดอัดแทนผู้เล่นอาร์เซนอลเลยนะว่า คือคือบางครั้งบางทีมันสามารถเปิดเข้าตรงกลางได้อะแต่ว่าด้วยความที่ข้างในมันตัวเล็กอะต่อให้มีเชซุสหรือแม้กระทั่ง ในช่วงที่เปลี่ยนตัวแรกแบบสุดๆปรับมาเล่นหลังสามมีทั้งเอ็นเคเทียทั้งเชซุส ก็ยังเปิดเข้าใส่น้อยในการครอสจากทางด้านข้างนะครับซึ่งหลายๆครั้งมาร์ตินโอเดการ์ดบุกโยซาก้าแล้วก็เบนไวท์กลุ่มทางขวาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ เล่นร่วมกันได้ดีเพราะโอเดการ์ดเขาคล่องอยู่แล้วไงโอเดการ์ดก็ล็อกซ้ายล็อกขวา เพื่อนวิ่งเติมอ่ะบางที overlap มาแล้วจะเปิดก็ เหมือนเหมือนไม่เปิดเพราะว่ารู้ว่าตรงกลางเนี่ยเปิดมาถ้าไม่แม่นจริงๆมันก็เป็นรองในการเล่นลูกกลางอากาศก็จะพยายามต่อบอลพยายามหาช่อง ซึ่งฝั่งตรงข้ามมันมารับสิบเอ็ดคนน่ะมันก็ไม่ง่ายเลยที่ที่อาร์เซนอลจะต่อเข้าไปได้นะครับก็เลยทำให้จังหวะต่างๆบางครั้งที่มันควรจะเปิดได้ก็กลายเป็นไม่เปิดก็เลยเสียจังหวะเสีย โมเขาเรียกว่าการ movement การเคลื่อนที่ของฟุตบอลที่มัน มันน่าจะเป็นไปตามหน้าบอลน่ะบางทีเพื่อน overlap มาคุณให้มันก็เปิดได้แต่พอไม่เปิดมันก็ฝืนกลับมาอีกเวสต์แฮมก็ก็ประคองตัวได้ใช้คำนี้ก็ประคองตัวได้ก็เลยกลายเป็นว่า เป็นอีกครั้งหนึ่งแหละที่เราได้คุยกันว่าโอ้โหถ้ามีกองหน้าซึ่งความจริงมันก็มีข่าวมาเหมือนกันนะวันนี้ว่าอาร์เซนอลเองก็เดินหน้าในการคุยกับ กองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดนั่นก็คือไอวานโทนี่คือเราคิดง่ายๆเกมนี้ ถ้ามีไอวานโทนี่ต่อให้ลงมาเป็นตัวสำรองก็ตามในช่วงเวลาที่อาร์เซนอลเปลี่ยนตัวเนี่ยวันนี้อาร์เซนอลเปลี่ยนเนี่ยถอดเอามาร์ติเนลลี่ออกถอดเอาซินเจโกออกแล้วก็ให้ลิสเนลสันกับ เอ็น เค ที ลงมาเล่นหลังสามเป็นหน้าคู่ไปเลย นอกจากนั้นอีกคนหนึ่งที่เปลี่ยนคือเปลี่ยนแค่สามคนจากห้าคนเพราะว่าเอาจริงสำรองมันมีแค่นี้ที่ที่จะลงมาพลิกเกมได้อีกคนหนึ่งก็เปลี่ยนเอาโอเดการ์ดลงมาแทนทอสซาที่ถือว่าเกมนี้ก็พยายามเต็มที่แต่ทำไม่ได้ก็เลยต้องการมิติในเกมรุกที่มันหลากหลายหรือว่าความแปลกใหม่ของเอ่อทางด้านของสมิธโลซึ่งปกติสมิธโลก็เป็นคนที่ทำประตูได้ดีเกมนี้ลงมาก็มีโอกาสยิงสัก สองสาม ครั้งได้ ทั้งมีโอกาสสอดเข้าไปมงก็โดนแบบไม่ทันอีกหรือว่ายิงก็ยังเบาไปผมว่าเนี่ยคือคือความหลากหลายในการเปลี่ยนตัว ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยแหละที่มันเล่นงานอาร์เซนอลในช่วงที่ทำให้ตัวเลือกหรือ option ในการเปลี่ยนมันมีไม่เยอะแต่ว่าก็ก็ยังพูดเหมือนเดิมผมว่าใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลคงพูดเหมือนกันว่าสิ่งที่อาร์เซนอลต้องการตอนนี้ก็คือกองหน้าตัวเป้าอย่างที่ผมบอกถ้าลองคิดดูว่าการเปลี่ยนวันนี้ อ่ะ ลองเปลี่ยนจาก เอ็น เค ที เป็นไอวานโทนี่ผมก็เชื่อว่าการกดดันของอาร์เซนอลด้วยการ cross ซึ่งโอเคแหละมันคงไม่ cross ตลอดหรอกแต่ว่าพอบอลมันตามหน้าบอลน่ะมันจังหวะถึงเส้นหลังหรือว่าเพื่อนเติมมาเนี่ยพอมันเปิดได้มันก็จะทำให้ เหมือนเหมือนฟุตบอลน่ะถ้าเขารู้ว่าอาร์เซนอลยังไงก็ไม่เปิดแน่ๆมันก็ไปปิดอย่างอื่น มันจะไม่ทำให้เกมรับของคู่ต่อสู้ไปพะวงในเรื่องที่ อาร์เซนอลทำได้หลากหลายพอรู้ว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวก็ไม่เปิดนานๆถึงจะเปิดสักทีนึงก็ต้องหักกลับมาบริเวณเล่นบริเวณกรอบเขตโทษมันก็ยืนออนเต็มไปหมดอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้ขนาดโอเดกาที่ว่าแน่ๆบูโยซาก้าที่ว่าแน่ๆก็เนี่ยแหละครับมันก็มีวันที่ตื้อมันวันก็มีวันที่ฝั่งตรงข้ามเล่นด้วยความมั่นใจยืนได้แข็งแกร่งก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ ผมว่าเล็งเห็นแล้วอาร์เซนอลแล้วก็ผมว่าเกิดขึ้นในช่วงนี้มันก็ดีอย่างที่จะทำให้รู้เลยว่าเฮ้ย อะไรคือยังเป็นจุดอ่อนอะไรคือสิ่งที่ต้องเติมต้องแต่งโอเคแหละในเรื่องของบัญชีก็ต้องไปเคลียร์ว่าเฮ้ยคุณจะปล่อย เอ็น เค ที ได้เลยไหมปล่อย เอ็น เค ที ได้ถึงจะซื้อใหม่หรือว่าสามารถซื้อได้เลยอันนั้นก็ต้องก็ต้องไปรอดูแต่ยังไงก็ต้องก็ต้องทำอะไรสักอย่างสำหรับอาร์เซนอลในความคิดผมนะครับถ้าถ้ายังจะ เรียกได้ว่าไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดในลักษณะแบบเดิมได้คุณอย่าลืมว่าตอนนี้ทีมอย่างอาร์เซนอลที่ ไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้ก็ยังเป็นแค่รอง ทีมอย่างลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเองก็มีสะดุด แต่อย่าลืมว่าทีมที่มาข้างหลังอย่างแมนซิตี้มันก็มีความน่ากลัวที่ใครจะไปรู้ล่ะแมนซิตี้ติดเครื่องขึ้นมาก็ยังอันตรายนั้นกลุ่มพวกทีมอย่างอาร์เซนอล ก็ต้องพยายามยกระดับของตัวเองขึ้นมาให้ได้จะให้เกิดข้อผิดพลาดอารมณ์แบบนี้ไม่ได้อีกเพราะอาร์เซนอลเองถ้าจะว่าไปในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ย พวกเขาก็สะดุดต่อเนื่องนะครับในช่วงหลังก็มีแพ้วิลล่ามี เรียกว่าอาการเสมอลิเวอร์พูลมันก็จะบอกว่าสะดุดได้ไหมก็คงไม่สะดุดนะก็เคยเป็นหนึ่งแต้มสำคัญแล้วก็นี่แหละมาแพ้เวสต์แฮมไอการแพ้เวสต์แฮมเนี่ยมันคือเรียกว่าเป็นเกมที่สะดุดแน่นอนเพราะว่าเป็นเกมในบ้านที่อาร์เซนอลแข็งแกร่งมาโดยตลอดนะครับซึ่งเกมในบ้านความจริงอาร์เซนอลในฤดูกาล นี้เนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับจะมีแพ้ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเลยอะอาร์เซนอลแพ้เกมในบ้านครั้งสุดท้ายคือการแพ้ต่อไบรตันตั้งแต่วันที่สิบสี่เดือนพฤษภาคมอ่ะแพ้ในบ้าน ศูนย์สาม ในเกมนั้นหลังจากนั้นก็เก็บสถิติที่ยอดเยี่ยมในเกมในบ้านมาตลอดก็มีเกมนี้นี่แหละที่ที่พลาดไปนะครับแล้วก็ถือว่าเรื่องอื่นๆกับสถิติที่น่าสนใจ สำหรับอาร์เซนอลก็วันนี้พวกเขาสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่งถึงเจ็ดสิบเจ็ดครั้งนะครับ มากที่สุดตั้งแต่มีการทำสถิติของเรื่องเอ่อเก็บสถิติรายละเอียดแบบนี้ที่เริ่มทำในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ย ไม่เคยมีทีมไหนที่สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษเจ็ดสิบเจ็ดครั้งแล้วยิงไม่ได้นะครับนี่เป็นทีมแรกเลยที่ ที่เจอปัญหาแบบนี้ก็ก็อย่างที่บอกพอฝั่งตรงข้ามลงไปรับเยอะแล้วอาร์เซนอลก็จะเล่นในลักษณะแบบเดิมมันก็มันก็ยากหน่อยนะครับเกมนี้อาร์เซนอลยิงไปสามสิบครั้งนะครับ สูงที่สุดในฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลต่อหนึ่งแมตช์ในการยิง บุคโยซาก้าคนเดียวยิงไปเก้าครั้งนะครับก็สูงที่สุดสำหรับผู้เล่นหนึ่งคนที่ได้โอกาสยิงหนึ่งต่อหนึ่งเกมนะครับ เฮ้ยก็ถือว่ายังอะพูดตามตรงว่าก็เป็นความผิดพลาดแหละในเกมนี้ที่ไม่สามารถเก็บสามคะแนนได้แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งผ่านไปครึ่งฤดูกาลสิบเก้าเกมตามหลังลิเวอร์พูลสองคะแนน ก็ก็ได้ลุ้นแหละแต่เพียงแต่ว่าจะปรับแบบไหนจะแต่งแบบไหนให้มันลงตัวกว่านี้แล้วก็น่ากลัวกว่านี้สำหรับอาร์เซนอลก็รอลุ้นกันนะครับอย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยใครอยากจะไปงานของรุดกุลิตที่ เอ ไอ Striker แล้วก็ Be Quiet เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะครับก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี ควาย เอส ไทยแลนด์ นะครับก็สามารถที่จะ ถ่ายรูปกับสินค้า Be Quiet หรือว่าซื้อไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกติกานะครับเพราะว่าถ้าคุณซื้อคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะไปเจอกับรุดกุลิตตัวจริงเสียงจริงในวันที่เจ็ดมกราคมครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ